ในคลิปนี้ผมนะผมจะทำการมาบอกวิธีการที่เราจะได้ Caustic Wax กันแบบง่ายๆนะผมนะซึ่งก็เอากระดาษมาจดด้วยก็ดีนะผมนะเพราะผมบอกเลยนะผมนะ สถานที่แรกนะผมนะจะเป็นใน Rose Field นะผมนะก็คือถ้าเราทำการเอาplastic planter อันนี้นะผมนะทำการมาปลูกเอาไว้ใน Rose Field นะผมนะเราจะได้ Caustic Wax ด้วยอะไรประมาณนั้นนะผมนะสถานที่ต่อไปนะผมนะจะเป็น Mountain Top Field นะครับถ้าเราทำการเอาCandy Planter นะผมนะมาปลูกเอาไว้ในสวน Mountain Top Field นะครับอันนี้เราก็จะได้ Caustic Wax มาเหมือนกันนะผมนะ ต่อไปนะผมนะถ้าเราทำการเอาTacky Planter นะผมนะก็คือ Tacky Planter อันนี้นะผมนะทำการมาปลูกเอาไว้ในสวน Bamboo Field เราก็จะได้ Caustic Wax มาเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะผมนะก็คือถ้าเราทำการต่อไปจะเป็นสวน Clover Field นะก็คือถ้าเราทำการเอา Red Clay Planter กับ Blue Clay Planter มาปลูกเอาไว้เนี่ยในสวนนี้ในสวน Clover Field เราก็จะได้ Caustic Wax มาเหมือนกันนะผมนะก็คือแบบคือจะได้ทั้งสองอันเลยอะไรประมาณนั้นนะผมนะ ต่อไปนะผมนะก็คือถ้าเราทำการเอาไอ้พวก planter ที่มันเป็น planter แบบ heat treat planter แล้วก็ hydroponic planter นะผมนะที่มันจะเป็นเนี่ย planter อันนี้คือ planter heat treat planter นะครับแล้วก็ hydroponic planter สองอันนี้ทำการเอามาปลูกเอาไว้ในสวน coconut field นะผมนะเราก็จะได้ Caustic Wax มาเหมือนกันนะผมนะซึ่งก็ใช่ครับคือจะได้ทั้ง2 planter เลยนะผมก็คือจะได้ 2 อันเลยอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ สุดท้ายนะผมนะในสวน Dandelion Field นะครับจะได้จากการที่เราทำการปลูกPetal Planter นะครับซึ่ง Petal Planter เป็น Planter ที่ผมยังไม่ได้นะผมนะแต่ก็นั่นแหละถ้าเราทำการเอา Petal Planter มาปลูกเอาไว้ในสวน Dandelion Field เนี่ยเราก็จะได้ Caustic Wax มาเหมือนกันนะครับและนั่นก็เป็นวิธีที่เราจะได้ Caustic Wax แบบง่ายๆนะผมนะซึ่งก็เพิ่มเติมนะครับก็คือ ทุก planter ที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยในสวน แต่ละสวนพวกนี้คือจะต้องโตแบบ 100%เต็มที่เท่านั้นนะผมนะถึงจะได้ Caustic Wax นะผมนะนั่นแหละนะก็คือให้เราทำการแบบปลูกเอาไว้ในสวนนั้นนะผมนะแล้วก็รอให้มัน 100%นะครับแล้วค่อยเก็บเกี่ยวมันนะผมนะเราถึงจะได้ Caustic Wax นะผมนะ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะผมก็คือ มันจะมี cooldown อยู่นะครับเป็น cooldown 1เดือนนะครับก็คือเราจะสามารถเอา planter มาปลูกในสวนตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วจะได้ Caustic Wax ได้เนี่ยได้แค่ครั้งละเดือนได้ครั้งละ เดือนละ1ครั้ง <laughs> นั่นแหละนะครับ ก็คือมันจะมี cooldown 1เดือนนั่นแหละนะพูดง่ายๆนะผมนะซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เลยนะผมนะเพราะว่า Caustic Wax เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะ craft ยากอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะสำคัญนะผมนะในการ craft อุปกรณ์ต่างๆอะไรประมาณนั้นนะผมนะซึ่งก็แค่นี้แหละครับจบแล้วครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถมาถามไว้ที่คอมเมนต์ได้นะผมนะ เผื่อว่าผมอาจจะอธิบายไม่ละเอียดพอนะเพราะผมแบบแทบจะอธิบายแบบเร็วมากๆเลยนะผมนะซึ่งก็รู้สึกว่า คลิปค่อนข้างจะสั้นเลยนะผมนะเพิ่งผ่านมาแค่3นาทีเองนะคุณผู้ชมครับนะคลิปสั้นเกินไปนะผมนะอยากจะได้ให้มันถึง8นาทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะทำการพูดถึงเรื่องอื่นบ้างนะผมนะอันนี้คือไม่เกี่ยวกับ Caustic Wax แล้วนะใครที่มาดูคลิปนี้เพื่อที่จะมารู้เกี่ยวกับไอ้ Caustic Wax คือคุณผู้ชมสามารถปิดคลิปไปได้เลยนะผมนะเพราะผมจะพูดเรื่องอื่นนะที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็ อย่างแรกเลยนะคือ เมื่อหลายวันที่ผ่านมานะผมนะ Beesmas เขาได้ทำการถูก เพิ่มเวลานะครับนะก็เขาได้ทำการเพิ่มเวลามาอีก7วันนะก็คือ1สัปดาห์นะผมนะแล้วโอเน็ตเนี่ยคือเขาได้ทำการ nerf quest ของ Stick Bug ด้วยนะผมนะซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะ nerf quest ของไอ้ Stick Bug เนี่ยแต่ผมก็ทำ quest ของมันไม่เสร็จอยู่ดีนะครับเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบ ค่า100 Cocmauver ค่า75 Cockturret แล้วก็ค่า50 Mega Mosquito ใช่ไหม ตอนนี้คือเขาลดนะครับเหลือแค่ไอ้ค่า50 Mega Mosquito เนี่ยเหลือแค่5ตัวพอนะครับแล้วก็ Cockturret เนี่ยก็100นะครับส่วน2 Cocmauver ก็200ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่สามารถทำ quest ของมันเสร็จได้อยู่ดีนะเพราะว่า นั่นแหละก็คือผมไม่สามารถที่จะไปถึง ผมไม่สามารถจะทำการผ่านรอบที่10ของมันได้อะไรมาเนี่ยนะ ซึ่งก็แหละนะครับก็ เอาจริงก็ดีนะคือที่เขา nerf นะผมนะมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ก็เอาไปว่าคือมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผมมากอะไรประมาณนั้นนะผมนะ แล้วก็อีกอย่างนึงเลยนะคือเขาได้ทำการ nerf quest ของไอ้ Bee Bear ด้วยนะผมนะเอาจริงคือเขาก็ nerf หลายอย่างอยู่นะครับอย่างแรกเลยไอ้พวก Robo Party อ่ะไอ้ที่มันให้เราแบบ help complete Robo Party แบบเยอะมากๆอ่ะนะคือเขาได้ทำการ nerf นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมนะนั่นแหละนะครับแต่ก็ผมเสร็จ quest ของมันไปหมดแล้วไง ตอนนี้คือไม่มีอะไรมากแล้วคือผมทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วที่ผมสามารถทำได้นะที่เหลือก็คือแค่รอ Beesmas จบนะครับ ซึ่งมันก็จะจบในอีกประมาณ5วันนะผมนะ อีกอย่างหนึ่งนะคือตอนนี้ผมนะผมได้ทำการซื้อไอนี่ครับ50 Super Smoothie ไปแล้วนะผมนะซึ่งมันราคา500 Gingerbread Bear นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่45นะผมนะผมคิดว่า คืออันเนี้ยมันน่าจะถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะผมนะเพราะว่า Super Smoothie เนี่ยคือมันต้องใช้ในการ craft ไอ้พวกอุปกรณ์ ไอ้พวกนี้ด้วยไงนะครับเนี่ยไอ้พวก Dark Side นะผมนะคือมันจะต้องทำการใช้ Super Smoothie ด้วยอะไรประมาณนั้นนะผมนะ นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมได้ทำการ ซื้อรังนะครับครบ50ผึ้ง50ตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่สุดยอดมากนะครับคุณผู้ชมครับนะสิ่งต่อไปที่ผมอยากจะทำเนี่ยคือผมจะทำการเริ่มที่จะ ฟาร์มเก็บไอ้พวกอุปกรณ์พวก Dark Side แล้วก็ Tide Popper แล้วนะผมนะคือผมคิดว่าผมอยากจะซื้อทั้ง2อันเลยอะจริงๆนะผมอยากจะซื้อทั้ง2อันเลยนะผมนะผมอยากจะเก็บไว้แบบเป็นคอลเลกชันอะไรประมาณนั้นไงคุณผู้ชมน่าสนใจดีนะผมนะ ซึ่งสำหรับใน Bee Bear Catalog เนี่ย เอาจริงๆนะผมคิดดูอีกทีหนึ่งด้วยไอเนี้ยไอ Hefty Honey Day Bundle เนี่ย ที่มันจะให้1 Gifted Mythic Egg อะ ผมคิดว่าผมอยากจะเปลี่ยนใจผมอยากจะซื้ออันเนี้ยคุณผู้ชมแต่ว่าที่ผมเปลี่ยนใจเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า Gifted Mythic Egg นะแต่ผมเปลี่ยนใจเพราะผม เพราะผมเห็นว่ามันได้ไอ้นี่ด้วยนะครับ เทอร์เพนไทน์นะผมนะแล้วผมอยากได้เทอร์เพนไทน์นะผมนะคือเรียกได้ว่าคือไอเทอร์เพนไทน์อันเนี้ยมันเป็นไอเทมที่แบบเป็นอันหนึ่งในไอเทมที่ rare ที่สุดในเกมแล้วนะผมนะในตอนนี้นะครับ นั่นแหละนะผมนะนั่นแหละนะแล้วผมก็เลยอยากจะได้อะไรมานะผมนะ ส่วนไอ้ Gifted Mythic Egg เนี่ยคือถามว่าถ้าผมได้มาจริงผมก็คงไม่ได้ใช้มันหรอกจริงๆอ่ะผมก็คงจะเก็บไว้ใน inventory ของผมเฉยๆนะผมนะเพราะตอนนี้ผมมีเพิ่ง Mythic ครบทุกตัวแล้วไงนะครับที่มันแบบเป็น gifted ด้วยอะไรประมาณนั้นนะผมนะผมก็เลยคิดว่าถ้าผมอยากจะซื้อเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้เทอร์เพนไทน์ซึ่งจริงๆตอนนี้ผมเก็บ Snowflake มาได้ 25,000 แล้วนะครับเหลือไอ้ Gingerbread Bear 250 ซึ่ง Gingerbread Bear ผมเพิ่งหมดไปกับการซื้อ Super Smoothie นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวนั่ง AFK ในเกมแล้วกันนะผมนะแล้วก็เดี๋ยวจะคอยพยายามฟาร์มGingerbread Bear นะครับให้มันครบ 250 นะผมนะก่อนที่ Bee Swarm จะจบนะครับผมคิดว่าผมควรจะซื้ออันเนี้ยเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วผมคิดว่าอย่างอื่นผมน่าจะไม่ซื้ออะ เนี่ยไอ้พวกอันเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ซื้อนะครับก็ คือปล่อยมันไปนะผมนะเราซื้อแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ โอเคอย่างสุดท้ายนะผมที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้นะผมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Dapper Bear นะครับผมได้ทำการไปทำ quest ของมันมานอกรอบนะผมนะซึ่งก็อันนี้คือผมไม่ได้ โชว์ quest ทั้งหมด5 quest ของไอ Loot Mythic Egg ให้คุณผู้ชมดูนะแต่ว่าเอาไปนว่าผมไม่ทำการไปนั่งทำ quest ของ Dapper Bear มานอกรอบนะครับตอนนี้ผมมาถึง quest ของมันนะผมนะที่มีชื่อว่า More Than Myth นะครับซึ่งนี่เป็น quest สุดท้ายนะผมนะของไอ Loot Mythic Egg ของมันแล้วนะผมนะนั่นหมายความว่าถ้าผมเสร็จ quest นี้ได้ผมจะได้ Mythic Egg จากมันนะผมนะซึ่ง quest นี้ก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะผมนะอย่างแรกเลยนะก็คือไอ้พวกเก็บ Nectar Comforting Satisfying Refreshing Invigorating Motivating ก็คือแบบเก็บทั้ง 5 ชนิดทั้งหมด 12 ชั่วโมง เอาจริงเก็บ Nectar เนี่ยมันง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการแบบเก็บ Jelly Bean ของไอเทมอะไรพวกนี้จาก planter นิดหน่อยซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากนะผมนะคือถ้าเรารู้นะว่ามันได้มาจากไหนบ้าง มีการใช้ Field Dice ใช้ Smooth Dice ใช้ Load Dice และ quest ที่ยากสุดนะผมนะ จัดการ Epic Puffshroom ใน Bamboo Field และ Strawberry Field Epic Puffshroom เลยโว้แต่ก็นั่นแหละครับน่าจะใช้เวลาสักพักเลยนะผมนะเกี่ยวกับไอ้ quest นี้นะผมนะ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะผมนะก็คือความจริงไอ้ quest ก่อนหน้าเนี้ย quest ก่อนที่จะมาเข้าสู่ quest เนี่ยมันจะเป็น quest ที่มันจะมี quest หนึ่งนะที่ผมทำการแบบ ป๊อป5 Epic Puffshroom ด้วยก็คือผมจะทำการแบบ จัดการ Epic Puffshroom 5 ตัวนะผมนะอันนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยากเลยนะผมนะเพราะ Epic Puffshroom มันก็ นั่นแหละนะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ใช้เวลานานอะไรมากอะไรขนาดนั้นนะผมนะแต่ไอ้ quest เนี่ยมันเนี่ยไอ้ quest เนี่ยผมว่าคือน่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะ คือแบบคือแค่จะได้ Epic Puffshroom มันก็ยากแล้วอะเราจะแบบคือจะต้องให้มันมาอยู่ในสวนสตรอเบอรี่กับ Bamboo Field อีกนะครับ นั่นแหละนะผมแล้วก็ จะพยายามทำ quest นี้ให้เสร็จให้ได้แล้วกันนะผมนะซึ่งก็นั่นแหละครับคลิปนี้พอแล้วครับจบนะผมนะคิดถึง8นาทีแล้วนะลาก่อน